สุดฮาเมื่อจ๊ะ นงผณีประทะโอลีฟโตเกียวเนยกรอบ เรียกว่าสร้างสีสันเสียงหัวเราะให้กับคนดูได้เป็นอย่างมากค่ะ เมื่อขณะที่สาวจ๊ะนะคะ นักร้องตัวแม่สายฮาขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งด้านสาวโอลีฟแม่ค้าโตเกียวเนยกรอบคนดัง ก็ได้นำพวงมาลัยขนมโตเกียวเนยกรอบไปคล้องคอให้กับสาวจ๊ะ และยังมีการพูดคุยสนุกสนานกันหน้าเวที เรียกเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีทีเดียวเลยค่ะ และไม่พลาดค่ะด้านสาวจ๊ะก็ขอให้สาวโอลีฟร่วมจอยร้องเพลงคอแห้งให้ฟังกันสักนิดนึง แต่เมื่อร้องไปไม่กี่ท่อนค่ะ ด้านสาวจ๊ะถึงกับขอให้สาวโอลีฟหยุดร้องเพลง แล้วบอกให้กลับไปขายขนมเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องเรียกเสียงฮาสร้างความครื้นเครงให้กับแฟนคลับที่มาร่วมจอยคอนเสิร์ตเป็นอย่างมากค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ด้านสาวจ๊ะอาร์สยามยังได้แซวพูดผ่านไมค์ว่าสาวโอลีฟเป็นน้องสาวที่น่ารักที่สุด เป็นเด็กดี ดีทุกอย่าง เสียอย่างเดียวพูดไม่รู้เรื่องจนต้องอกหักเพราะเรื่องนี้หลายครั้ง เอาเป็นว่าเราไปดูความน่ารักสนุกสนานเฮฮาของสองสาวนี้กันเลยค่ะ
โอ้ย
โอลิฟ
อะไร
พูดใหม่พูดใหม่หนึ่งสอง อีโอลิฟ เอ้ยอ่ะมีอะไรบ้าง
โอ้โห มึงก็ขยันถามเนอะ
กูถามจริงมึงขายได้ไหม ถามแค่นี้หน่อยนะมึง
เขาขายเขาไม่ต้องพูด
มันขายได้ไหมขายได้เยอะไหมวันหนึ่งอ่ะ กูไม่กินหรอก กูนี่รีบกูไม่กิน
อย่าไปแกล้งน้อง
รีบดูนะกูไม่กิน อะไรนะ กูไม่กิน
เอาเดี๋ยวอ่ะมึงไปเล่นกันตรงนู้นไป จบไป
ขอบคุณน้องสาวน้องโอลิฟขอบคุณลูกขอบคุณเอาอย่างนี้ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวเพลงต่อไปในคอแห้ง
ทำไมกัน
มึงเป๊ะไหม
มึงอย่าบอกให้เขาร้องนะ
อย่าลองหน่อยไหมหน่อยไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
รีบ
เฮ้ย กูพูดเล่น
นิดนึงนิดนึงนะอ่ะขอดนตรีมา
มึงรีบไปไหนเนี่ย
ไม่เทียบคีย์อยู่เทียบเสียง
ใครเดี๋ยวไม่มึงอะเดี๋ยวมึงรอมันก่อน
อ่ะนะโอเคนะลิฟนะลิฟมึงเป็นตัวแทนของเชียงใหม่เลยนะดีๆ
โอ้โหเขาอยากมีตัวแทนอย่างนี้ไหมเนี่ย
กูไม่อยากเป็นคนเชียงใหม่แล้วตอนนี้มีมึงอ่ะ โอเคนะมาดนตรีมา
อย่าแกล้งน้อง โอ๊ย
รีบไปขายของไปบูธอยู่ไหนแล้วรีบไปลูกไปรีบไปลูกไปไปลูกไปไปลูกไป
ไป เอาขอเสียงให้โอลีฟหน่อยฮะ
ขอบคุณลูกสาวแม่ขอบคุณนะลูกนะขอบคุณลูก
ไปอุดหนุนน้องกันได้นะฮะ
อุดหนุนน้องด้วยเพราะน้องเป็นเด็กดีมาก
ครับผม
ทุกอย่างดีหมดเลย
ทำไมฮะ
เหลือแค่เรื่องพูดอย่างเดียวอีเนี่ย
กูอยากจะดึงลิ้นไก่มาดีดเล่นซะเหลือเกิน
ลูกสาว น่ารักขอบคุณนะคะขอบคุณลูกสาวนะลูกนะขายดีปังๆเฮงๆรวยๆมา
เข้าเรื่องกัน
เป็นสองสาวสาย entertain ที่เรียกเสียงหัวเราะให้กับคนดูได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ